สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะ แอดขออนุญาตจุดธูปตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ กลางคืนของวันพระเนาะ ยังไม่พ้นวันพระนะคะ วันพระนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ถวายดอกไม้ธูปเทียนอะไรแล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำดอกมงดอกไม้ก็เลยไหว้พระจุดธูปไปเลยดีกว่านะคะ ก็ถวายมะม่วงแล้วนะคะ ไม่ได้ไอ้นี่กล้วยมาก็เลยถวายมะม่วงแทนนะคะ สวยเหลืองเลยนะคะ ถวายไปสามลูกเต็มจานแล้วค่ะ ถวายมะม่วงไปสามลูก ลูกโหใหญ่มากนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เต็มจานแล้วค่ะทุกคน ก็เลย โอ้ นี่แหละค่ะ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นเลขนี้ เห็นธูปนี้นะคะ ขอให้หมาน ขอให้มีโชค ขอให้มีชัยนะคะ ร่วมกัน ชัดเจนไหมเนาะทุกคน แอดไม่ได้เปิดไฟอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวไปเปิดไฟอีกอันนึงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไหว้พระพอดีนะคะ ก็ขอโชคขอชัยนะคะ เทวาอารักษ์เนาะ เทพยดาทั้งหลายนะคะ เอา เผื่อตอนกลางวันเพิ่นติดประชุมค่ะ ตอนกลางวันตอนเช้านะคะ กว่าแอดจะตื่นนะคะ เพิ่นก็ติดประชุมเนาะ เทพยดานะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็ติดประชุมนะคะ แอดก็เลยขอนี่แหละค่ะ ขอตั้งแต่ตอนนี้แหละค่ะ เห็นชัดเจนไหมนะคะทุกคน เงียบดีค่ะ สงบดีนะคะ ตอนกลางคืน ปัดกวาดเช็ดถูเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนดอกไม้แล้วก็เลยนี่ค่ะ ขอให้ FC หมาน FC เฮง FC ปัง ให้ FC มีโชคมีลาภเด้อจ้ะ เพิ่นจะได้มีเงินนะคะ ค่าปลาท่งปลาทูอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มีกินมีใช้เนาะ ห่วย ให้เพิ่นได้หมานแหน่ สามตัวแตกนะคะ อีกสักรอบนะคะ สามตัวแตกอีกสักรอบ อีกสักงวดนะคะ โอ้ย จะมีหนึ่งหนูไหมเนาะ <laughs> เอ้า ลองดูนะคะทุกคนนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ โอ้ย หนึ่งแอดสิมาบ่เนาะ ข่อยคือมั่นใจ 11 ข่อยเป็นตะคือ โอ้ ศูนย์มาก่อนพวกเลยนะคะ โอ้ย กลางค่ำกลางคืนแอดก็ตาไม่ค่อยดีนะคะทุกคน เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนเยอะนะคะ ศูนย์นะคะ ศูนย์มาก่อนเพื่อพวกเลย ใครจะไปศูนย์เตรียมเฮแล้วนะคะ ใครเห็นศูนย์มาก่อนพวกเฮแล้วนะคะทุกคน อ้าว ใครไปศูนย์วันนี้ ดีใจด้วยนะคะ ศูนย์มาก่อนพวกแล้ว ตายบ่ข่อยบาดนี้ มีตัวใดเป็นตัวของข่อยบ่น้อ มีตัวแอดชอบบ้างไหมนะคะทุกคน โอ้ย แต่ว่าเลขธูปเจ้าที่ตามตูดนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่ให้ 621 นะคะ มาออกงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานี่ให้ 715 โอ้ย มาออกงวดนี้ละบาดนี้ โอ้ 03 นะคะ เฮ้ย 03 มันเป็นตาไปได้อยู่บ่ 03 โอ้ แต่เจ้าที่เจ้าทางชอบไปฮานอยเด้ค่ะ <laughs> ยังเข้าข้างตัวเองอยู่นะคะ เอา อย่างน้อยก็มีเด่นมาละหนึ่งตัวนะคะ จะหามจะเบิ้ลไหมนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ โอ้ เลขคือลงต่ำแท้จ้า 03 นะคะ 03 เรามีตัวไหนไหมคะที่เป็น 03 ทุกคนเอ้ย ตายบ่บาดนี้ 03 ค่ะ คือต่ำแท้ค่ะ 03 นะคะ 03 08 โอ้ อันนี้ 3 ชัดเจนเลยนะคะ โอ้ย เบิ่งจังหนึ่งก็คือเลข 4 แท้ <laughs> ว้าย 1 หนูสิมีบ่จ้า มี 1 บ่เนาะ 03 หยังเนาะค่ะ เอ้า เจ้าที่เจ้าทางชอบไปฮานอยนะคะ ทุกคน ฮานอยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงกันนะคะ อันนี้ธูปวันพระนะคะ แอดจุดตอนกลางคืนนะคะ เวลานี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มของวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 6 นะคะ 3 ทุ่มของวันที่ 6 นะคะ ยังอยู่ในวันพระอยู่นะคะ เดี๋ยวปล่อยพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน ปล่อยพรุ่งนี้เช้าให้ทุกคนเลยนะคะ เออ นี่แหละ พอดีวันพระพอดีก็เลยจุดธูปไปเลยนะคะ จุดธูปไปเลยค่ะ โอ้ย สิเบิ้ลสิหามบ่จ้ะวันศุกร์นะคะ บอกลูกบอกหลานเนี่ย โอ้ย ขอสามตัวตรงนี่เด้อ เอฟซี เอาแบบเอฟซีคิดไม่ถึงนะคะ ว่าจะมานะคะ เอฟซีบอกไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้มา อะไรประมาณนี้นะคะ เอาลองดูเด้อจ้า ลองดู จะชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชคมีชัยกันนะคะ ทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อทุกคนเด้อ ห่วย ไม่ให้สูตรหลุดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน แอดก็บ่แม่นเทวดาเนาะ เทวดาก็ยังหลุดนะคะ <laughs> เทวดาก็ยังเฉียดยังฉุยอยู่ เอาลองดูค่ะ ชอบสูตรไหนก็จัดนะคะ ลองเอาไปเทียบกับแอดที่ท่านเขาแม่นๆดูนะคะ ทุกคน ช่องแอดก็หลากหลายแนวทางนะคะ แอดก็เป็นเพียงคนชอบนะคะ ชอบตัวเลขนะคะ ชอบด้วยก็จัดเด้อจ้ะ สากกะเบือยันเรือรบลงให้หมดค่ะ ชอบด้วยถูกใจนะคะ ก็ค่อยไปค่อยตามเด้อจ้ะ ชอบสูตรไหนก็ค่อยจัดนะคะ คนทำก็ทำให้เต็มที่แล้วค่ะ คิดจนหัวหงอกแล้วจ้ะ จักถูกจักผิดอะ แล้วก็มาเลือกเอาค่ะ มาคัดเอาเลือกเอาเนี่ยแหละค่ะ แอดก็เช่นเดียวกันนะคะ งวดก่อนนี่ก็ไปสูตรบน อ้าว แอดได้ลงให้อยู่บ่ ฮือ สูตรบนน่ะแหม เฮ้ย สูตรบนน่ะแหม เข้าดีเด้ค่ะ แต่ว่างวดก่อน โอ้ย เสียดายอะค่ะ แอดก็ไปแต่ 06 มันมา 60 นะคะ โอ้ ข่อยก็ว่าแม่นข่อยคักแหละ แอดก็ว่าแอดเต็มที่แล้วนะคะ โอ้ มั่นใจขนาด โอ้ งวดก่อนนี่มั่นใจมากนะคะทุกคน สูตรเดินดีมากนะคะ มั่นใจมาก โอ้ย จังใดจังมาตัวกลับ เฮ้ย บนอย่างเดียวนะคะ ไอ้สูตรนั้นน่ะ ว้าย คิดค้นใหม่เด้อค่ะ เพิ่นก็ใส่บักคักแล้ว ไม่ต้องกลับว่าซั่น กำลังจะทำหลักร้อย โอ้ ถ้าทำหลักร้อยใส่ไอ้นี่นี่ได้โต๊ดเลยนะคะทุกคน ได้โต๊ดเลยเด้อนะ ชุดสามตัวบนน่ะ ชุดบนเนาะค่ะเนาะ ทำไอ้นี่ใส่หลักร้อยใส่นะคะ ว้าย เพิ่นก็มั่นใจแล้วค่ะ <laughs> ครั้งแรกซื้อหวยไม่กลับตับแตกว่าติ โอ้ย ปกติต้องกลับนะคะ อ้าว อ้าว ไม่เป็นไรค่ะ ว่ากันใหม่นะคะ นักรบย่อมมีบาดแผลทุกคน เป็นบทเรียน <laughs> บ่จื่อคือเก่าค่ะ ชอบด้วยก็ไป ว้าย คือเป็นตาเลขต่ำแท้จ้า อีหยังน้อ เลขหยังน้อบาดนี้ ว้าย ตายแล้ว โอ้ เลขหยังน้อ คือหัวมาแบบนี้นี่ไม่สองก็สามนะคะ โอ้ หัวมาแบบนี้บ่สองก็สาม เอาแล้ว เอาแล้ว ตายแล้ว หนึ่งข่อยไปอยู่ไส เอ๊ะ มันมีในชุดวินสี่ตัวอยู่เด้ ไอ้ 03 นี่แอดเห็นอยู่นะคะ จำได้อยู่ มันให้อะไรนะ 0315 บ่ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ อย่าว่า 032 ดิจ้ะ เฮ้ย จัดแม่ จัดแม่ เลขสองคักๆ แล้วนั่น เลขสองคักๆ แล้วนั่นค่ะ เอาลองเบิ่งเด้อ สองเด้นั่นค่ะ ว้าย เลขรถข่อยมาแล้ว ตาย อัดแม่ อัดแม่ โอ้ย เข้าบนพอดีนั่น ว้าย เข้าสูตรอันนั้นละค่ะ นั่น สูตรชนหลานเนี่ยแม่ 25 นั่น ว้าย นี่ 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 สูตรแอดสิไปพอดีนะคะ โอ้ย บ่แม่นข่อยลืมลงบ่สูตรนั่น โอ้ย หลายสูตรเลย เมาสูตร ว้าย 032 บ่แม่นแอดสิถืกหวยอยู่บ่คะนี่ ว้าย คืองามแท้ เลขรถมาพอดีนี่ 032 นะทุกคน 32 นะคะ มาแล้ว มาแล้ว ตายแล้ว เม็ดเดียวข่อย หนึ่งบ่มีจักโตค่ะ 03 โอ้ คือสิงามแท้ค่ะ 032 นะคะ โอ้ บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางสิให้โชคแล้วบ่ค่ะ โอ้ย มาบนเด้อจ้ะ <laughs> ขอบนเด้อ สามตัวนี้ สามตัวตรงเด้อ 032 นะคะ 132 ทุกคน 032 132 นะคะ 082 นะคะ 182 แอดแปลง 032 132 นะคะ 0 กับ 1 นี่แอดชอบแปลงเป็นตัวเดียวกันนะคะ สูตรใครสูตรมันละ หาแปลงเอาโลดค่ะ โอ้ย งามคัก 032 082 นะคะ 132 182 อุ้ย เสร็จข่อยแท้ละค่ะ เสร็จข่อยแท้ละ ว้าย หมานเฮงปัง เอา รอให้เทียนหมดก่อนนะคะ จะลามะม่วงนะคะ โอ้ย บักม่วงก็หอมหอมหอมค่ะ โอ้ พอดีนี่ ถวายมะม่วงสามลูกพอดีค่ะ ห่วย บ่แม่นสิมาแล้วบ่เฮ้ย หวยบ่แม่นสิเข้าแล้วบ่คะ หวย 032 คืองามแท้จ้ะ โอ้ย บ่แม่นสิมาคักๆ แล้วบ่เฮ้ย 032 อย่าตั๋วหนูเด้จ้ะ ฮานอยไม่นอยก็ลาวพัฒนานี่แหละค่ะ แต่เจ้าที่เจ้าทางชอบไปนอยมากเลยนะคะ เอาลองดูค่ะทุกคน ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ไปเบาๆ เด้อ ไปเบาๆ เด้อค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ก็ขอให้สามตัวตรงแตกเนาะ ให้ FC ได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะ ลูกไม่ได้เอากล้วยมาถวายนะคะ เอามะม่วงก็เอาเถอะจ้ะ มะม่วงนะคะ มะม่วงมาถวาย โอ้ หน่วยบักใหญ่งามงามค่ะ ดูเบิ่งบักม่วงหน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย หน่วยเหลืองเออเห่ออยู่ไสล่ะบักม่วงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ เต็มกล่องเลย <laughs> มะม่วงลูกใหญ่มากทุกคน ใหญ่กว่ามือแอดอีกนะคะ สามลูกพอดีนะคะ ถวายมะม่วงสามลูก โอ้ย เลขธูปได้ 03 โอ้ มะม่วงก็ศูนย์พอดีเนาะ ลูกกลมๆ เหลี่ยมๆ โอ้ ลูกเหลี่ยมๆ เนาะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ มันใหญ่ๆ 03 โอ้ 032 งามค่ะ จัดไปค่ะ จัดไปค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีโชค มีชัย แตกสามตัวตรงนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเห็นเลขนี้ธูปนี้นะคะ FC ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินใช้นะคะ เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะ มีหนี้มีสินนะคะ ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินนะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้สตินะคะ ใช้จักรยานในการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สาธุ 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 รวย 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 รวย